ได้แล้วพี่น้อง โชว์สิ พอลาบพอดีเลย ตัวเหลืองเลย สีคือน้ำนี่แหละ ตัวเหลืองอ่อยเลย <laughs> ปลาตาบอด
เอาไป เดี๋ยวไล่ไหม
เออ นั่งลง เก่งจังเลย พาลูกมากางดางพี่น้อง พาลูกทั้งสองมากางดาง กางดางอยู่บ้านหนองแวง อยู่หม่องเฮ็ดงานพี่น้อง โคกหนองนาหม่องเก่า ฝนมันเพิ่งสิตกไปพี่น้อง ฝนตกแล้วแดดออก เอา เอา มื้อนั้นบ่ได้กางอยู่นี่พี่น้อง มื้อนั้นกางอยู่บ้านหนองเจ้าของ มื้อนี้มากางหนองเขาเจ้า พุ่นน่ะ พ่อปีโป้ พ่อปีโป้จะกางดางหมานไหม เนี่ย มีกำลังใจด้วย แพนด้า แพนด้ามันท้องเสีย มันเมื่อย มันย่างบ่ได้ เออ นอนลูก นอน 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 นอนนะ นอน นอน แพนด้านอน แพนด้านั่งอยู่เฉยๆ ไม่ต้องวิ่ง ผีบ้า พาผีบ้า น้ำบ่เลิกดอกพี่น้องนี่ น้ำไม่ลึก แต่ว่าท่วมหัวเด็กน้อยอยู่ ท่วมหัวพี่เอคาถาอยู่นั่น น้ำสีขุ่น เบิ่งบักโป้ ไปนอนอีหยังอยู่หั่นโป้ เอาแม่ <laughs> เบิ่งหมาตัวนี้ มันนั่งเบิ่งบักกะทาอัน เอา เอา <laughs> บักโป้มันตกตะลิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย งึดหลาย โอ้ย พี่น้อง มาแยงข้างบนให้เบิ่ง เตาเผาเพิ่นตอน โอ้ เตาถ่านเพิ่นตอน เตาเผาถ่าน อันนี้เป็นไอ้คูสระเพิ่นพี่น้อง ร่มรื่นดีดี เอาแฮงพี่น้อง เอาแฮง ฝนตก ฝนตกแล้วมันบ่ตกต่อ ตกแป๊บเดียว มันก็เอา แพนด้า มันเมื่อยพี่น้อง มันท้องเสีย น่าสงสารเขา แพนด้าอย่าลงไปนะลูก อย่าลงไป มานี่เร็ว ปลูกบักม่วงอ้อมสระเลยพี่น้อง สระนี่ มา มา แพนด้า เร็ว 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 แย่งทุ่งให้เบิ่ง โอ้ย หม่องนี้คือเป็นอันคุ้มลึกๆ จังซี่ นามาหกแท้ นาบ่เป็น เร็วเบิ่ง พุ่นน่ะ หม่องป่ายูคาเขาเจ้าว่ามีเห็ด แต่บ่กล้าไปดอก มันบ่แม่นถิ่นเจ้าของ มีแต่ป่าพี่น้อง นาทางนี้บ่ได้อันสะอาดสะอ้านคือทางอื่นเด้ มาลงมา โอ้ย ลูกข่อย ลูกทั้งสอง มาโป้มา บักโป้ก็บ่หยุดบ่หย่อนเนาะสู <laughs> เล่นน้ำเลยจี <laughs> เล่นน้ำจนในออกลอกวันนึง เอาคักเอาแน่ โป้ลงไปหาพ่อไป ไปเร็ว มาแพนด้ามา มาเร็วเร็ว เดี๋ยวไปซื้อยาให้แพนด้ากินก่อน สงสารมัน มาลงมา มาเร็ว โอ้ แพนด้าเก่งจังเลย เออ กินหญ้า กินหญ้าเร็ว กินหญ้า มันท้องบ่ดี มันกินหญ้าก่อน กินหญ้า กินหญ้าเร็วๆ นี่
เอ้ย เฮ้ย เบิ่งมันแล่นอ้อมหากู
เออ มันสิซอยตอนนั้น มันคิดว่ามันตกน้ำตอนนั้น มันคิดว่าพ่อมันตกน้ำพี่น้อง มันแล่นลัดปีโป้
เออ ช่วยด้วยพ่อ
<laughs> ฮ้องกันนะ ฮ้องกันนะ เอ้ย ทำท่านั่งลงกันนะ เฮ้ย ทำท่านั่งลงอ่ะ <laughs> โอ้ ช่วยพ่อเร็วๆ โอ้ย พ่อจมน้ำแล้ว <laughs> พ่ออยู่ทางพุ่น
อ้าว อ้าว โดนแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย ได้แล้วบ่ ไปเบิ่งปลาก่อนพี่น้อง เอาขึ้นแม่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
คาถา ระวังเบ็ดนะ จะเบ็ดจะเกี่ยวปากไอ้โป้นะ เอาออก เอาขึ้นเร็วๆ
ทิ้งเลย
เอาทิ้งเร็วๆ เอาขึ้น
พี่น้องเอ้ย
ได้ปะ ก็ติดไว้แท้ โอ้ย
ปลาดุกพี่น้อง
ใส่ปลาหยัง
ปลาดุก
เอาคือมีปลาดุก ได้ปลาตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง เอาลงแป๊บเดียวเลย บ่ทันได้ขึ้นอยู่ ตัวใหญ่บ่ อุ้ย คือตัวใหญ่แท้ มากินปลาเขาเจ้าเบิดหนองแล้ว ยกขึ้นกันนะ ยกมาทางนี้สิ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน ใกล้ๆ ก่อน พี่น้อง สิพาย่างไปเบิ่งปลา ปลาติดด่าง ปลาติดไอ้นี่แล้ว เขาเอิ้นอีหยัง ด่างภาษาไทยเขาเอิ้นอีหยัง อวนบ่ <laughs> มองบ่ <laughs> พี่โป้ทำไมไปช่วยพ่อ มา ไหนสิ โชว์ดิ โตพอดีเลย พอดีแล้วเอาไปย่าง เอาไปลาบ เอาไปย่างลาบตอนเย็น แกะได้บ่บัดนี้กระทาเอากระป๋องมาใส่
แกะได้มันอันนั้น
ฮะ
ปลาดุกมันมืน
นานนานนานแล้วมันตอดเด้ กำแน่นๆมันสลัดเงียงใส่เด้นั่น
กระทาไปเอาครีมมาครีมเงียงมันหน่อยเด้อ
เฮ้ยมันบ่รู้เรื่องดอก
ไว้นี่ก่อนเถอะนะ
ฮะ
เดี๋ยวก็ไปเอา
เอามันสิบ่หลุดติ
โอ้ยมันจะไปไหนเดี๋ยว ทวงด่างก่อน
เอาอีหยังทวง
นี่เด้
สิเอาปลาตัวนั้นล่ะพี่น้องปลาดุก เอาบ่ทันใดอยู่ เพิ่นสิเอาปลาแล้วปลาดุกตัวหนึ่ง นี่หยัง <laughs> โอ้ เอาปักโพคาบเกือบพอนี้ละบาน เออไปเสียงเลย จัดการเลยเออเออเอา
โมโหบ่
เออ อีแพนด้ามันจะไปร่วมวงกับเขาอยู่บ่ ได้ปลาตาบอดตัวหนึงพี่น้องเอ้ย มือนี่ มาแพนด้ามาไปสนกับไอ้โป้เลย นั่งลงนั่งลง นี่ขังไงเลยขังไงเลย มันเฉียดไอ้มึงว่าพามันมาตัวถีบ พ่อพามาทั่วทีบมันโมโห เอา อย่าไปตัดไอ้ด่างเด้อ มึงสิเคยเห็นนี่ล่ะ
ตัดเงียงออก
เออ ตัดเงียงปลาออกป่ะ ที่เอาปลาพี่น้อง เอาบักโป้มันก็เป็นจั่งซั้นไปซะละ นี่ <laughs> กระทาแล้วจะใส่กางเกงไหนทีนี้ นั่งข้างหลังเลยนะ
ข้างหลังกระบะ
เออ นั่งไปเลย
แห้งก่อนให้มันแห้ง
มันจะแห้งอยู่หรอกอยู่อย่างนั้นน่ะ
เสื้อข้างหน้าไม่เปียกเลย หัวก็ไม่เอา
ขึ้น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 เสื้อมันจะเปียกเร็ว เอาที่ได้กินบ่นี่ ปลาตัวเดียว พี่น้อง มาเด้อสองตัวนะมาเด้อ มันเปียกหมดทั้งตัวแล้วนั่นน่ะ เปียกหมดทั้งตัวแล้วนะ
ไม่เปียกหัว
น้ำสีนี่เนาะ นี่ อีแพนด้าก็บอกอีปูย่องกันอยู่ป่า แพนด้ามาเร็วมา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  แพนด้ามาเร็วโป๊ะโป๊ะมามา มาเร็วเร็ว มันสิหาวิธีลงมาหามึง ได้แล้วพี่น้อง โชว์สิ พอลาบพอดีเลย ตัวเหลืองเลย สีคือน้ำนี่แหละ ตัวเหลืองอ่อยเลย เอ๊ะ <laughs> ปลาตาบอด
เอาไป เดี๋ยวไล่ไหม ไล่ครึ่งตีนหางด่างไหม
ก็บ่ได้ปลานิลนะ
มันเอารองเท้าขึ้น
เออ เอาไปใส่เลย นี่
เอ้า เอ็นเด้ มันเอาเอ็นไปนำบ่
จักแล้ว ไม่เห็น ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ นั่นดิ
บักนี่ขาเป็น
ตัวปวด เออ ลูกก็มีแต่ลูกขี้ดื้อๆ ลูกขี้มึน
ไอ้มัดพวงอันนั้นก่อน
นี่ว่าสำบายก็ยังมึนอยู่ ฮะ คือบ่ฮ้อนบ่ คือแล่นแท้ พี่โป้มันสงสัยว่ากระทาเป็นอิหยัง ไปช่วยกระทาไป ไปช่วย <laughs> ถีบกระทาไป ไป กระทาทำอะไรโป้ ไปดูสิ เร็วๆ มันบ่ายคนเดียว
หยิบของน้ำไม่ใช่
เอาขึ้นไหม เอาขึ้นเบิ่งกันนะ บอลมันติดแล้วบ่ มันติดอีกแล้วบ่ อีแดงๆ โอ้ย กางดางเอา อย่าดองลงไปนำ สิแซ่อยู่หั่นเนาะ ปีโป้ โป้งง งงว่ากระทาเป็นอีหยัง มึงร้องสิกระทา ร้องสิ ร้องให้มันช่วยสิ ร้องให้ไอ้โป้มันช่วย มันสิมันลงไปเล่นน้ำกระทามึง เร็วๆ ร้อง ร้อง เสียนอนแล้ว บอกโป้ โอ้ คือเอาคักแต่พี่น้องเอ้ย คือสิได้ตัวเดียวแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะ แล้วฮ้อนเอา มันนั่นนั่งอยู่ในเตาอบเอารถ ฝนตกแดดออก